เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Resident Evil สี่ นะครับ โอเค พอดีประตูนี้ปิดนะครับ ทำให้เราไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก็ได้ครับ ประตูนี้ ประตูนี้เปิดได้ไหม เฮ้ย เปิดได้ อ๋อ เข้ามาทางเดิมนี่หว่า โอเค ทางหลงทางนิดนึง ขออภัยครับ ประตูหน้าปิด ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองถูกไหม ไปประตูนี้เหรอ ประตูนี้ล็อกว่ะ โอเค ต้องเป็นประตูนี้ประตูเดียวเท่านั้นครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ในปราสาทคฤหาสน์ภาคแรก สมุนไพร เสียงสวดมนต์ พวกคนในลัทธิแน่เลย คอมไบเลยครับ เหลืองเขียวแดง โอเค สุดยอดสมุนไพร กระสุน โอเค เราควรใช้ปืนพกให้หมดก่อน โอเค หาของก่อน หาของก่อน ไม่มีของให้เก็บเลยเหรอ ค่อยๆเปิด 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 เฮ้ย โอ้โห มันเห็นเรา ตายแล้ว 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 มายิงรัวๆเลยอ่ะ ยิงหน้าไม้รัวๆเลย มา มา ถือปืนรอครับ ถือปืนรอ จะมีคนมาไหม โอ้ย เกือบโดน เกือบโดน อืม ตายซะ อุ้ย โดน โดน ดุ้งเลยอะ ดุ้งเลยอะ โอเค ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด อืม เอาไงดี เอาไงดี วิ่งออกไปเลยกัน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เสียงลูกตุ้มมาละ เสียงลูกตุ้มมาละ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ย โอ้ย โดน โดน อืม หัวแตกไป ฮิวก่อน ฮิวก่อน อืม เอาใหม่ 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 เดี๋ยวค่อยเปิดของเดี๋ยวค่อยเปิดของ เฮ้ยยิง ขึ้นมาลุกขึ้นมา อืมใส่ลูก ทีบไปเลย มีตรงไหนบ้างมีตรงไหนบ้าง นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตายซะหนึ่ง นี่ก็เหลือตัวหน้าไม้ครับ กระโดดลง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้มันมีไอเทมครับต้องไล่ตามมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  ใจเย็น ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ไล่ตามไม่น่าทันเอา sniper ยิงมัน โอ้ยไม่โดนมัน อืมตายซะคุณซะเถอะ คุณซะ ใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูก กระสุนสิบนัด อุ้ยนี่ของเพียบเลย โอเคได้ตังค์หมดสี่พันครับ ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวนั้นวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอุ้ยโดน เล่นแบบนี้นี่เอง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อืมบินไปซะ ฟันไปฟันไป ใส่ลูกก่อนใส่ลูก รีโหลด เฮ้ย โหชิบหายแล้วปืนกล หายแล้วปืนกลปืนกล อะไรวะเนี่ย ไม่น่าวิ่งตามมันเลย รอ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  ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ใหม่ ยิงไรยิงไรยิงไร อุ้ยกว่าจะตาย ทนทายาทเหลือเกิน ไปครับไปกระโดดลงล่าง กระโดดไม่ได้ มาเลดไน ปืนโปรดของรีออนครับในภาคนี้ โอเคเก็บมาเลย ฟันไหก่อนขอของก่อนนะ โอ้ยแตกไป ไม่โดนไม่โดน โอเคเสียเวลาหน่อยนะครับ เพื่อการฟาร์มที่ดีของเรา อือหือกระสุน กระสุนปืน submachine ห้าสิบนัด ต้องหาของมาทดแทนอะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะ ไปครับไป ขึ้นไปด้านบนดีกว่า ลืมไปต้องไปฝั่งนู้น ไขได้ไหมไขได้ครับ ไปเลย เฮ้ยภาพอะไรวะเนี่ย อืมอัญมณีจงหล่นมา ไอ้ภาพนี้เล่นไงแล้วเนี่ยเล่นไม่เป็น โอเค แล้วก็กดภาพให้ถูกเหรอ อะไรก่อนวะเนี่ยมั่วๆไปแล้วกัน ต้องเป็นภาพเดียวกันหมดปะ ใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ขอลองผิดลองถูกหน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดูโพยก่อน ทำไง โอเคครับ ก็ไปหาข้อมูลใน YouTube มานะครับ ก็เป็นดังนี้ โอเค อันแรกก็คือ สาม สี่ สอง แล้วก็สามนะครับ ต่อไป สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง แล้วก็สี่ โอเคได้แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะทำเป็นหน้าปกคลิปนะ ทุกคนจะได้แก้ปริศนานี้ง่ายขึ้น ถือว่ายากเหมือนกันนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
What a pleasant surprise.
ซาลาซ่านี่วะ
But I'm afraid it's Ashley we need.
บอส บอสอีกตัวหนึ่งของเกมนี้ครับ
Not you, Mister Kennedy.
If you don't need me, then get off my back, old man.
ตัวข้างๆนี่เป็นสมุน มันนะต้องระวังให้ ดี
<gasps> Did you say old man, Mister Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only twenty years old.
ต้องมีลูก น้องแห่มาแน่เลย
So you're just like all the others? A puppet of the parasites?
Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control.
Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down.
โอ้โห มาเพียบเลย โอ้โห
Get rid of our American friend.
มาบอกให้ลูกน้องจัดการแล้วก็จากไปครับ เฮ้ย โอ้โห ล็อก ชี้หายแล้ว มาใกล้แบบนี้ชอบเลยครับลูกซอง โอ้กระเด็นไปซะ มันเคลี้ยงด้วยนะ ต้องระวังเดี๋ยวหัวขาด อืม กระเด็นไปซะ นี่แน่ ฟันไป นี่หัวเราะเหรอ หัวเราะเหรอ อืม กระเด็นไป กระสุนหมดเวละเวละ เฮ้ย อะไรวะ หน่วยหน้าไม้มา เฮ้ย ข้างบนมีน้ำมัน น้ำมัน อืม อุ้ย ปรสิต ปรสิต อืม ไม่ซะ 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 สุกไปซะ โอ้โห อาร์ พี จี เอาละไง เอาละไง หลบ หลบดิ หลบดิ รออะไร อ้าวเฮ้ยไม่ไม่โดนว่ะ ปรสิตปรสิตเหรอฮะ มาเลยมาเลยมาเลยล่วงไปซะ ล่วงไป เอ้าไม่ตายว่ะ อุ้ยเกือบโดนกินหัว อุ้ยโดนโดนโดนปัก โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนก่อน ไม่ไหวว่ะไม่ไหว สักอันหนึ่งเพื่อประคองอาการ อืมยิงหัวไป วิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหน ไวจริงๆเลย จบสักที เก็บของในศพก่อน อืมกระสุนไรเฟิล นี่มีประตู ประตูลับครับ มีปุ่มให้กด ปุ่มอะไรของมันวะ ก่อนอื่นต้องฟันไหแตกก่อนเพื่อที่เอาของมีค่า อ่ากระสุนอีกสิบนัดครับ ฟันอันนี้ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยอันนี้มันล็อกอยู่อะ ต้องทำไงอะ ไปกดปุ่มนั้นใช่ไหม ประตูล็อกอยู่ครับ ต้องไปกดปุ่ม เอ้า มันให้ทำอะไร แล้วจะไปยังไง ต้องไปสับกลไกใช่ไหม อ๋อประตูนี้ ประตูนี้มีอะไรอะ สมุนไพรสีเหลือง ก็โผล่มาทางเดิมนี่หว่า เฮ้ย อัญมณี หาอะไรใส่เหรอ ไม่ทำอะไรไม่เข้าใจ อ๋อ ปุ่มนี้เปล่า กดปุ่มครับ โอเค โอ้โห ยุ่งยากจริงๆเลย ไปครับไป เฮ้ย อาร์ พี จี อีกแล้ว โอ้ หลบก่อน หลบก่อน นั่นแหละ หมดแล้ว อะไร อะไร มากดสะพานได้ละ ตายละ เออ ตายไป ไม่ตายอ่ะ เราอะตาย เอาแล้วยังไงต่อเนี่ย ต้องกดปุ่มให้สะพานมันลงมาใช่ไหม อ๋อ ไปทางด้านนี้ก็ได้ โอเค ตังพันหก ชิ้นส่วนแพะ โอ้ย กว่าจะได้ครับ แทบตาย เพิ่งได้ชิ้นส่วนมาชิ้นเดียวเอง เราโผล่มาที่ไหนเอ่ย มาที่ด้านโซนของคฤหาสน์ครับ กดเซฟก่อน โอเค เซฟเพื่อความชัวร์ ข้างนอกมีอะไรบ้าง นี่เนี่ยฟันหน้ากากให้แตก จะได้เห็นวิว เออยิงอีกาหน่อย อ้าวไม่มีของให้ drop โหเอ้ย นึกว่ามี โอเคกระสุนสิบนับก็ชดเชยกันไปครับ โอ้ย เปิดไม่ได้ ต้องไปทางนี้ ขอของหน่อยเถอะ มันคือ โอ้ย เมื่อกี้หน้าปลาระเบิดแฟลชไม่เป็นไร ช่างมัน โอเค ยิงไม่ทัน ยิงไม่ทัน โอ้โห ยิงได้แค่ตัวเดียว น่าใช้ระเบิดแฟลชจริงๆ โอ้ย มีของซ่อนอยู่ตรงสารนี้เพียบเลย นี่ขอของหน่อย อยากเจอพ่อค้าเร็วจังเลย นี่คือวิธีแห่งการฟาร์มที่แท้จริงครับ เราก็ไปไหนต่อดี นี่นี่ไปตรงนี้ก่อน เอ้า ล็อกจากข้างใน แย่ละ เข้าไปข้างใน โอ้โห อะไรกันเนี่ย สวนแห่งนี้ จะผ่านไหมเนี่ย ไปครับไปวิ่งไปก่อน ตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ต้องหาชิ้นส่วนมาใส่ก่อน ถึงจะเปิดได้ เอา มีใครโทรมา ตัวร้ายฟังอ่ะ ไม่เอา น้ำลายเยอะ ประเมินดูก่อนว่าสู้ได้ไหม เฮ้ย เจ้าหมา เจ้าหมา โอ้โดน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 โอ้โห โอ้หมาดุ แถวนี้หมาดุ อยู่ไหนวะ อืม ระเบิดเพลิงไป ตายให้หมด นั่นแหละ ที่เรารอมานาน ตายไป ตายให้หมดซะ แกอยู่ไหน หาแก ให้เจอและจัดการ อุ๊ย อืม ยิงไปเลยเต็มหน้า ตายซะเถอะ เฮ้ย อืม บังอาจ อาจ ตายซะ อืม ยิงไกลๆ นี่แน่ จ่อเลย จ่อเลยอีกนัดนึง เฮ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดาละ ยิงปรสิต ยิงปรสิต ใส่ลูกก่อน โอเค shotgun นี้ก็ถือยาวๆได้เหมือนกันนะ ถ้า shotgun ที่โอเคสุดก็ riot gun กันกระสุน ใส่กระสุนได้เยอะมาก เป็นสิบสิบนัด ไว้เล่นรอบสองค่อยซื้อ shotgun riot gun มาใส่ ต้องหาชิ้นส่วนน่ะ โอเค กินน้ำแป๊บ อ่า โอเค ลุยต่อครับ เฮ้ย อัญมณี รวยแล้ว ตอนนี้มีเท่าไหร่ มีสามหมื่น มาลองเล่นปืนกลบ้าง ฟันไป ใช้ไปเลย มันมีตัวไหมเนี่ย ระแวงไปเลย ระแวงไปหมดแล้ว เอ้า กลับมาทางเดิม หลงทางครับ เอาใหม่ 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 ถีบไป ไปทางซ้ายก่อน อ่าฮะ เราไปทางนี้ นี่ไงเจอแล้ว เอ้า ชิบหายแล้วมาละ ยิงยิงเข้าดิยิงดิ ดีนะที่กระสุนเยอะ อืม เจ็บปุ๊บนี่มันต้องมี มีเรื่อง เดี๋ยวนี้มีของล่อนะ เฮ้ย ของอยู่ด้านนี้ เก็บของก่อน มาไหม มาไหม ระแวงนะ ระแวง บอกให้ว่าระแวง อ่า เจอของชิ้นแรกแล้ว เหลืออีกชิ้นหนึ่ง อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไวๆ โอ้โห โดน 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 ระเบิดแฟลชไปกิน ตูม อืม ลุกขึ้นมา อือหือสามตัวรวดเลย อ่ะสเปรย์ใช้ไป เอานี่ดีกว่า ใส่ลูกครับ เหลืออีกอันนึง โอเคเราโดดลงมา โอ้ทางนี้ไปไม่ได้ลืมไป ลืมไปลืมไป ต้องไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้น่าใช่แล้วแหละ สถานการณ์ไม่น่าไว้ใจ ลูกซองดีกว่า โอเคทางอยู่ทางนั้นเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อู้ฟรีไปนัดหนึ่ง ด้วยความตกใจสุดขีด เจ้าหมานี่มันน่ากลัวจริงๆ โอเคได้แล้วครับ จงประกอบ คอมบาย เรียบร้อย กระโดดลง ต้องหมาแน่เลย ไม่น่าไว้ใจ โอเคหมดแล้วหมดแล้วรีบรีบไปดีกว่า พูดสะดุ้งหลายทีนะตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะ นี่เนี่ยฟัน นึกว่าเปิดได้ ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ อ่าคุณใช้บูมูนสโตนครับ จากนั้นก็เข้าไป เข้าไปเลย อ้าว หญิงสาวปริศนา
Put your hands where I can see them.
เห็น เสื้อก็รู้แล้ว
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
เธอคือ เอดาวอง
Put them up now.
นี่เสียงที่คุ้นเคย นี่เตะปืนแล้วทำไงต่อ ฉาก slow motion ลีออนฟักมีดออกมาครับป้องกันตัว ไวทั้งคู่เลยเฮ้ย นี่
Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters.
ปลดอาวุธโชว์ครับ
Leon.
Long time no see.
ไม่เจอกันนานเลยนะลีออน
Ada.
นี่เป็นคำทักทาย ครับ
So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
เธอทำงานให้ กับเวสเกอร์เห
I see you've been doing your homework.
รอ
Why, Ada?
เฮ้ย
What's it to you?
แว่นตานี่มันเหมือน Mission Impossible เลย
Why are you here?
แว่นตาจะ ทำลายตัวเอง
Why'd you show up like this?
ภายในสิบวิ
Huh.
เอ้า เฮ้ย โอ้โหแฟดครับ วิ่งหนีไปแล้ว
See you around.
Ada!
มีอาวุธไฮเทคหลายอย่างเหลือเกิน โอเคครับ ก็จบ chapter นี้ไปแล้ว save ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ